เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเด็กจิ๋วมีช่องใหม่นะคะเป็นเด็กจิ๋ว Little Chef ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำขนมมาแต่ว่าน้ำพิมเป็นพี่โตอายุ5 ขวบแล้วค่ะไม่ได้เล่นของเล่นพวกนี้ค่ะน้ำพิมทำจริงค่ะสั่งซื้อมาเลยค่ะลงทุนเลยค่ะแล้วค่ะก็จะมีพวกแม่พิมพ์ต่างๆนะคะ แต่ก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มี นี่ อะไรไม่รู้นะ
ที่จับของร้อนค่ะ
ที่จับของร้อนนะจับแบบนี้นะ
อ๋อเป็นหัวหมูเลยเอ๊ะเป็นตัวอะไรนกอะค่ะ
กบค่ะพวกต่างๆเนี่ยค่ะไม่พิมพ์หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะมีโอริโออะไรพวกทำขนมนี่เลยค่ะเนี่ยค่ะกล่องจริงเลยค่ะเนี่ยค่ะมีพวก แป้งอะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยค่ะ
โอ้เด็กจิ๋วเอาจริงเลยคะ
เอาจริงเลยค่ะเนี่ยมีเยอะเลยค่ะ ฝากติดตามเด็กจิ๋ว Little Chef นะคะไปกด โลโก้
กดเลย subscribe ค่ะ
ไปกด subscribe มุมนี้หรือมุมนี้ไม่รู้นะคะแต่ที่ในพิมพ์เห็นมุมนี้แค่
ค่ะ ไม่ใช่อีกมุมนึงฮะอีกมุมนึง
มุมนี้นี่
ค่ะ
ด้วยแค่
อ่ะกดแล้วจะได้อะไรคะ
กดเลยก็ได้เลยค่ะกดที่หน้าเนี่ยค่ะ
อ้าว <laughs> กดแล้วจะได้อะไรคะ
กดแล้วจะได้ จะได้ดูคลิปใหม่ๆของน้องพิมเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย